บัดนี้คณะราษฎรทหารพลเรือนได้ทำการยึดอำนาจการปกครองไว้แล้วโดยเด็ดขาด เพื่อลบล้างระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อันเก่าแก่ลงและสถาปนาระบอบประชาธิปไตยขึ้นตามแบบอารยชาติทั้งหลาย ขอให้ทหารที่มิได้เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติ อยู่ในความสงบอย่าทำการขัดขวางและออกจากลานพระรูปไปไม่ได้จนกว่าจะได้สั่งให้กลับไป หากจะพอใจให้ความร่วมมือสนับสนุนแก่คณะราษฎรซึ่งยึดอำนาจการปกครองก็ยินดียิ่ง ทั้งนี้เพื่อความเจริญของชาติบ้านเมือง ชัยโย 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 ชัยโย